สวัสดีครับรีวิวไก่ต่อสองไบในตอนเย็นนะครับไก่ค่ำนะครับเอาไก่หนุ่มเจ็ดเดือนกว่าๆนะครับ ก็ยังเลือกตัวสู้นะครับยังไม่โตเต็มที่สายโบราณนะครับพวกนี้ ก็ องค์ประกอบก็จะโตไปกับอายุนะครับหงอนแล้วก็ไก่หน้านี้นะครับก็คือ หงอนก็ถ้าท่านใดที่ชอบหงอนใหญ่นะครับปิดหน้าปิดหลังก็ ฤดูกาลหน้ามันก็คงโตนะครับเพราะว่านี่ก็เข้าหน้าฝนนะครับก็เหมือนไก่ป่าเปลี่ยนสภาพเหมือนกันนะครับ แต่เป็นไก่หนุ่มนะครับไก่หนุ่มขึ้นมาใหม่นะครับ สายโบราณนะครับ หงอนใหญ่ตั้งเปิดนะครับหงอนปิดหน้าปิดหลังนะครับหงอนกงจักรนะครับ เมื่อโตเต็มที่นะครับ ต้องสำหรับ มือเก่าก็ผ่านไปมือใหม่ก็ต้องเข้าใจในตรงนี้นะครับเรื่องหงอนนะครับหงอนคำว่าหงอนใหญ่นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นหงอนใหญ่แล้ว ลักษณะทรงแบบไหนก็ได้นะครับ หงอนใหญ่ ของไก่ต่อที่ถูกลักษณะนะครับต้องเป็นหงอนกงจักรเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นหงอนใหญ่เตลิดเปิดเปิงไปไหนไม่รู้นะครับไม่ใช่นะครับต้องเข้าใจนะครับสำหรับมือใหม่มือเก่าก็ว่ากันไปนะครับ สนใจทักได้นะครับก็ ราคาไม่แรงนะครับอยู่ที่หกใบแดงนะครับคุยกันง่ายๆนะครับน้ำลายไม่ต้องนะครับ เพราะว่าก็ ทางไว้ก็ เอาคลิปนี้แค่คลิปเดียวนะครับเพราะว่า ควายเยอะนะครับหาหญ้าลำบากนะครับหญ้าไม่ค่อยมีให้กินต้องไปหาหญ้ามาให้กินนะครับ ก็ไม่มีอะไรแข้งดำนะครับเหนียวเล็กอกลายนะครับก็คือ พันธุกรรมของมันเป็นแบบนี้นะครับก็คือมันก็ต้องเป็นแบบนี้นะสนใจทักมานะยังไม่โตเต็มที่นะครับพูดถึง หางยาวนะครับสายนี้สร้อยสังวานก็พอพอได้นะครับแต่ก็ไม่ถึงมากนะครับอ่ะก็ว่ากันไปสีสันตามมาตรฐานของไก่ต่อนะครับขอบคุณครับ